บ่ยาย
จ้า
โรคเนื้อแข็ง
โรคเนื้อแข็งค่ะ
มันเป็นจั่งใดแหน่คะช่วงแรก
มันแข็งแข็ง อันนี้มันนิ่มเลยนี่มันเอามันห้วนเลย กินยาบดสามขวด พาลินา
พอลีนาเคดี
เคดีน่า
โรงพยาบาลหาคืน
เที่ยวอะไรมันปวด
หมอเขาบอกว่าเป็นโรคหยังก่อคะ
หมอก็ว่าลูกติดเชื้อ มันไข่เด้
เป็นไข้
เป็นไข่ใส่ไข่สั้นค่ะ
ติดเชื้อ ค่ะ และที่เป็นอันเนื้อแข็งๆนี่หมอบอกว่าเป็นโรคหยังก่อคะ
เขาก็ว่าลูกเนื้อแข็ง
มันแข็ง
มันบ่ออกแล้วฮะก็อ่อนแน่นะ
แข็ง
อืมฮักกะอ่อน
อ่า
ค่ะ
เห็นป่ะนี่
ไปไปหาหมอ
นิ้วนิ้วจะแข็ง
หาหมอหลายหมอแล้วก็ยังบ่หายอยู่
บ
กิน่ยาหยังก็ยังบ่หาย
บ่หายยาโรงพยาบาลอันเทื่อละกระสอบปานว่าสิกิน
บ้านนี้ ค่ะ
โอ
น้ำรถแล้วเดี๋ยว้นี้นะ
จ้ะ
เขาก็มายากินยานี่
กินตัวใดคะ พอลีนาเคดีเนาะค่ะ
ผู้ใดแนะนำพ่อดีนาเคดีให้กินอ๋อพี่สุรัตน์ ยายกินหมดจะขวดแล้ว
สาม
สามขวด
เบิดสามขวดวางยาเนี่ยขวดที่สี่ที่สี่
ดีดีขึ้นจะได้มั่งตอนเนี้ย
มันก็มีลดอ่อนก็ปวดมาก็ไข้แน่จังหน่อย
บ่ปวดแล้ว
มันก็มีอ่อนแต่ที่มัน มันรันนะนี่ก็บ่ได้นะมันแข็ง
อ๋อ งอแงกบ่ได้เลยเหรอ
ยางโคตร จ้ะ นี่มือตัวนี้มันก็โหดเขานี่มันก็ย่านออกมานี่
เออ
เป็นข้อมือเลยนี่ แต่กี้มัน
อ้าวเหรอ
กูอันนั้นบ่มันยืดออกเท้า
แล้วก่อนนั้นนี่ขอนี่บ่มี
บ่ข้อนี้บ่มีเลยนี่มันหย่อเขาเบิดเลยนี่
มันก็แปลกเนาะพี่สุรัตน์เนาะ
แปลกแปลกไหม
คอนี่มันออกมาได้จังใดน่ะนะว่ามันหดเขานะ
ยืดออกที่ข้อมือ
เอาเหรอ โอ้ดีดีดี
จังว่านั่งที่
ตอนนี้หมดสามขวดแล้ว ดีขึ้นหลายเนาะช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว
ดีคือลายจ้ะ
โอ้ยเราไปอยู่กับกล้วยพายเลย
แสดงว่าสุดยอดเลยพี่แนะนำสิ่งดีๆให้กัน
ใช่แน่อยู่หลายเติบอยู่แล้วว่ามัน
ดีขึ้นไล่เติบได้ค่ะ
เหยียดขาได้
อันนั่งอันนั้นนะเหยียดได้
นี่แต่ก่อนนี่เหยียดได้อยู่บ่
เหยียดได้อยู่นะหัดเจ็บกัน
มันเจ็บมันแข็งหมดเลยได้ค่ะนี่
อืมอันนี้อันนี้มันนุ่มแล้วเนาะ
นุ่มแล้ว
อ่ามันหมดแล้ว
ตอนนี้แข็งแข็งมันเอายังไงวะคือบังเขาล้ำไฟใหม่อะไรเบิ่งหันแหละ
มันก็น้อยๆจ้อยๆเนาะเดี๋ยวนี้มันอ้วนแล้ว
มาจอย จอยค่ะไอ้
แตกต่างแห้งเป็นบ่พี่
มันนังมันเหลื่อมมากๆเลยนะนะ บังเขาล้ำไฟใหม่
โอ้เออ
เนาะ
หน้ากระดำเนาะ
อุ้ยดำหมดเลย
แอนเขาอีหลีร้อน
อันนี้แสดงว่ามีเนื้อมีหนังขึ้นใช่ไหม
นั่นแหละ
เออ
เจ้าจะให้ยายป้ากินไปโลด
ก็
กินในหกเดือนแล้ว ตอนนี้
บ่หกเดือนนั่นได้ค่ะกินของกินนิดเดียวหนึ่งสมยศสองยศเนี่ยนะยศเสนาอุ่นกินนะ ของคนให้กินนั่นน่ะเนาะ
ขึ้นหลายเติบเลยเป็นบ่ยายขึ้นถ้ามาขึ้นมาเป็นคนอีกเนี่ยเนาะ
แม่
ใส่คำนี้ได้ปะ
เอาตะกี้ตะกี้เพิ่นเนาะก็แม่นละเลียนั่นแหละ
เออ ดีใจดีใจเออ
ดีใจลูกเต่าเขาก็ดีใจเบิดย่างบอกว่าเขาว่าบ่มีหาย
อืม เรายังได้ส่งให้ดองเรากินบ่อยู่ผู้ผู้ผู้ทางแดงผู้นครพนม
โอ้